คำว่าเทวตานุสติกรรมฐานหมายถึงว่าเอาจิตเข้าไปตั้งไว้ในอารมณ์ ที่นึกถึงความดีของเทวดา หรือว่าคุณธรรมที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดา เมื่อพูดถึงเทวดาแล้วก็รู้สึกว่าบรรดาท่านทั้งหลาย ที่รับฟัง บางท่านอาจจะฟังมาจากที่อื่นว่าเทวดาไม่มีบ้าง การเชื่อถือเทวดาถือว่าเป็นคนโง่เกินไปบ้าง เพราะว่าเวลานี้มีกระแสเสียงต่างๆปรากฏขึ้น ในทำนองที่ไม่ยอมรับนับถือว่าเทวดามี ได้ความเข้าใจอย่างนั้นเรื่องของท่านผู้นั้นจะเป็นยังไง ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ก็จงอย่าไปสนใจ อย่าคิดว่าท่านพวกนั้นคิดถูกหรือว่าคิดผิด เราก็จะมาคิดว่าคำว่าเทวตานุสติกรรมฐาน การแนะนำให้รู้จักเทวธรรม คือธรรมที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดานี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นองค์ตรัสเอง ไม่มีใครแต่งขึ้น และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระพุทธประวัติคือประวัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองก็ดี และสาวกประวัติของพระสาวกก็ดีก็ปรากฏว่ามีเรื่องราวที่สัมผัสกับเทวดามามาก ฉะนั้นในเมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัส ว่าเทวดามีจริง ถ้าเรามีความเคารพในพระองค์เราก็ยอมรับนับถือไว้ก่อน แต่ได้ว่าวิธีการเทียบเรื่องความสงสัย ว่าเทวดามีจริงหรือว่าเทวดาไม่มี ความจริงเรื่องนี้เป็นของไม่แปลก เป็นความรู้ขั้นปฐมในหลักสูตรของพระพุทธศาสนาเท่านั้น ไม่ใช่เป็นความรู้ด้านขั้นพระอริยเจ้า เป็นแต่เพียงว่าถ้าเราสามารถจะสร้างฌานโลกีให้เกิด อันดับแรกเราจะทรงจิตแค่อุปจารสมาธิ ที่เราเรียกกันว่ายังไม่ขึ้นปฐมปีที่หนึ่งของหลักสูตรพระพุทธศาสนา แล้วก็ใช้อุปจารสมาธิฝึกจิต ให้เข้าถึงด้านทิพยคุยาน เพียงเท่านี้ เรื่องนรกเรื่องเปรตอสุรกายเทวดาพรหมและสัมภเวสี ก็จะปรากฏกับเราเอง ไม่ต้องไปนั่งเดาและก็ไม่ต้องไปคัดค้านคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้มันเป็นบาป